ว่าแต่อีไปใส่ทั้งใดล่ะ
ไปทางเก่าพุ่นละ
เอาเงี้ยยังล่ะ
ขี่เดียนคือเก่าหั่นละมันจังหมาน <laughs> ไปกันเด้อ
มึงใส่ไปโลด มือนี่ละ กูสิเอาคืนมึง มึงเจอกูแท้ <laughs> บักจูเนียร์ลูกพ่อ มึงไปกินไส้เดือนมันให้หมดเลยเด้อ มื้ออื่นมันจะได้กินแห้ว <laughs> ไปลูกไป ลาปากมึงละมือนี่ ไปแล้วไปแล้วไป <laughs> กินข้าวกับหยังล่ะ
ลาบเป็ดบ่หมอ มา
ลาบเป็ดฮะ ลาบเป็ด บักจูเนียร์กู จูเนียร์ลูกพ่อ ว้าย
<laughs> เป็ด <laughs> ไผ่บาทลาด <laughs>